โอ้ยคอมันแห้งค่ะทุกคนอยากกินอะไรแซ่บๆใครอยู่หัวหินบันทึกคลิปนี้ด่วนจ้ะอิงอยู่ร้านนี้ตำละกอ
อีกแล้ว ค่ะ บอก
ก่อนเลยสายแซ่บสายส้มตำสายยำเนี่ยกดติดตามเองได้เรามันทางเดียวกันค่ะอ่ะ
เลย
ไม่นอกเรื่องเข้ามาในร้านนะคะ มีชั้นสองเดินขึ้นบันไดร้านจะเป็น
ไป
feel home cafe ค่ะทุกคนแต่งสไตล์มินิมอลสวยงามมาก
จะบอกว่าเปิดเมนูมาแทบอยากกินทุกอย่างเลยค่ะทุกคน
เมนูแรกค่ะตามมากินตามพี่บอลลี่
ตำแตงโม
โอ้โหมาแล้วค่ะ
นึกไม่ออกค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
โอ้โหแตงโมมันฉ่ำเหลือเกินค่ะทุกคน
ที่ว้าวนี่คือกินยังไงก่อน
อ่าอ่าไม่ได้
หืม
มันสดชื่นมากๆค่ะทุกคน
เมนูนี้เคาะเลยสำหรับหน้าร้อนเนี้ย
มันสดชื่นจริงๆนะทุกคนขออีกคำหนึ่งแล้วกันนะ
หืม
อ่าชื่นใจต่อค่ะเมนูที่สอง
ไป เนื้อยูเกะ
บอกก่อนเลยว่าอาหารเขาตรงปกและสะอาดมากๆค่ะ
เปิดประสบการณ์คอออีกแล้วค่ะไม่เคยกินมาก่อนเลย
เขาบอกว่าเป็นเมนูเปิดต่อมรับรส
นี่ก็แอบลุ้นในใจเขามันจะเปิดต่อมรับรสยังไงอะ
คำแรกรสชาติยังงงๆนะบอกไม่ถูกไม่ได้กินเนื้อค่ะทุกคนหอมมากๆความไข่ที่คิดว่าจะคาวอ่ะคาวเลยเข้ากันสุดๆไปต่อไม่รอแล้วนะเมนูที่สามค่ะลาบย่างค่ะทุกคน
เหมือน และ ไม่ อื
มาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วรสชาติจัดจ้านแล้วหอมข้าวคั่วมากที่สุดอือหือเนื้อนุ่มๆหอมๆเข้ากับน้ำจิ้มสุดๆเหมาะเลยชอบมาก
ม เหมาะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้
เมนูต่อไปค่ะตำหลวงพระบางนี้เมนูแปลกๆเขาเยอะนะคะ
ร้าน เห็นแล้วก็อยากลองไปหมดค่ะทุกคน
แต่ที่ทานมานี่ยังไม่ผิดหวังสักเมนูเลยนะ
มาค่ะตำหลวงพระบาง
แปลกก็คือเป็นส้มตำที่เป็นเส้นแบบแล้วหอมกะปิมาก
เนี้ย มีความแบบ
เข้ากันมากๆปลาร้าคือนัว
ทุกอย่างลงตัวดีมาก
ส้มตำก็ต้องคู่กับไก่ทอดค่ะ
อ่ะทุกคนดูที่ร้านขนาดข้าวเหนียวอ่ะ
เขายังทำมาเป็นแบบชุบไข่ทอดอ่ะ
ใส่ใจรายละเอียดขนาดไหน
กินกับไก่ทอดร้อนๆโอ้ยแม่จ๋าฟินไม่ไหว
อันนี้ที่เด็ดจริงค่ะ
อิงเอาข้าวเหนียวไปจิ้มกับน้ำตำหลวงพระบางแทบจะร้องกรี๊ดเลยอะเด็ดมาก
คือมาถึงเมนูสุดท้ายแล้วหรอ
ซดน้ำซุปร้อนๆหน่อยนะ
กลิ่นเตะจมูกขนาดนี้
ต้องชิมแล้วค่ะทุกคน
โห เปรี้ยวหอมดี
มากับซี่โครงตุ๋นแบบเปื่อยๆค่ะทุกคนแทบไม่ต้องเคี้ยว
โอ้โหขออนุญาตกลืนน้ำลายค่ะทุกคน
ร้านนี้สิบคะแนนเอาไปเลยเก้าค่ะ